ขอกราบสวัสดีนะครับผม กราบผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาเลาะหาปูอีกเช่นเดิมนะครับผม วันนี้ไม่มานะครับผมมาอีกทีน้ำแห้งครับผม น้ำแห้งคลองไปแล้วนะครับผมนี่นะครับผม เดินในคลองเลยครับผม ได้ปูมานิดหน่อยนะครับผม วันนี้ก็เดินมาส่องเลาะหาปูอีกเช่นเดิมนะครับผม ได้ปูประมาณนี้นะครับผม ไม่หมานเลยครับผมวันนี้ ได้ไม่ถึงโลเลยนะครับผมปูวันนี้ ไม่ได้มาอาทิตย์กว่าๆแล้วครับผม น้ำแห้งคลองไปเลยนะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม กระผมเซียนโป้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เดินมาเลาะหาส่องปูน้ำแห้งคลองนะครับผมนี่เดินในคลองเลยนะครับผม ไม่ค่อยหมานเลยครับวันนี้ ปูนาไม่ค่อยหมานเลยครับผมได้ไม่ถึงโลครับผม ส่องมาได้สักพักก็จะกลับแล้วครับผม ปูไม่มีนะครับผม มีแต่มีน้อยนะครับผมวันนี้ มีแต่ตัวเล็กๆนะครับผมตัวใหญ่อาจจะเข้ารูไปหมดแล้ว กับผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้ก็ฝากผลงาน อันน้อยนิดด้วยนะครับผม ได้ปูนิดหน่อยนะครับผม ดูนะครับผม ผลงานปูแค่นี้เองนะครับผม ได้น่าจะประมาณโลสักโลได้อยู่นะครับผม ก็ผมเซียนโป้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับผม พอดีน้ำแห้งคลองนะครับผมนี่นะครับคลอง ผมเซียนโป้ขอกราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับไม่มีอะไรเลยจริงๆวันนี้ไม่ได้อะไรเลย สวัสดีครับผม